ไม่มีใครดัก stream เก่งเท่าลูกแคนฉันแล้วค่ะ ทุกคนดูนี่นะ
นึกว่าไอ้นี่ไง ลงหน้าไอ้วอ อ้าวกูเจอลูกแคนตัวเอง ไอ้บักมอส
ต้องหมอ
คนซักกันเนี่ยพี่กันมาปะเนี่ย
เฮ้ย
มาทั้งปีเลย
อ๋อดีซีทั้งปีเลย
ออกมาทั้งตี้เลย
ใช่ทุกคนเข้ามากันครบแก๊งเลยครับแคน DC นะครับก็จะมีตามอสมีพ่อใหญ่ แล้วก็มีน้องเบิร์ดแล้วก็มีน้องปอนครับนะ ไม่รู้ตี้นั้นเขาคิดอะไรอยู่นะครับ อยากจะยำหัวแคนหรือยังไง แล้วตี้เขาก็เก่งซะด้วยสิไอเราก็ใจแป้วครับ ทีนี้ก็ว้าวุ่นแหละ เพราะไม่ได้เตรียมกันมาเลย พี่พายก็ได้แต่บอกทาง stream ว่าใจเย็นๆนะพ่อหนุ่ม เอาไว้เจอกันท้ายเกมนะ แล้วเราก็ยังไม่เจอกันนะครับ ต่างคนก็ต่างมีชื่อคิวอยู่ใน map นะตอนนี้พี่พายก็น็อกนะครับกบน้อยก็หวังดีไง เดี๋ยวจะไปชุบตู้ม่วงให้ แต่สิ่งที่เจอไม่ใช่ตู้ม่วง แต่กลายเป็นว่ามีตี้เฝ้าตู้ม่วงก็คือตี้ DC ตัวตึงของเรานั่นเอง ทีนี้ก็ได้น้องมะแง้วนะครับเป็นคนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ มีโอกาสได้เกิดใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับกบไม่รีรอครับ เก็บศพเดิมของตัวเองมีเหรียญอยู่นะครับ ก็เลยชุบพี่พายกับพี่นิวลงมา คนแรกที่วิ่งมาหาพี่พายก็คือน้องมอสนะครับ นี่ที่เจอกันหน้าล็อบบี้ คนที่สองนี่จำชุดประจำของเขาได้นะครับ น้องเบิร์ดแน่นอน คนนี้น่าจะเป็นน้องเบิร์ดนะ น้องเบิร์ดบอกว่าช่วยติดตามให้ถึง1,000ผู้ติดตามหน่อยครับ ผมอยาก stream มาแบกคนดูก็ฝากด้วยนะ คนดู FC ทุกคนฝากเอ็นดูน้อง DC เบิร์ดหน่อยนะครับ เบิร์ดที่แปลว่านก ส่วนหนุ่มคนนี้ที่วิ่งเอายาใหญ่มาให้พี่พายคิดว่าน่าจะเป็นพ่อใหญ่นะครับ DC พ่อใหญ่ บอกไว้เลยนะ หนุ่มแคน DC เนี่ยค่อนข้างสุภาพบุรุษนะครับ สุภาพบุรุษกับสาวๆเสมอ น้องๆสนใจคนไหนติดต่อได้นะคะ ส่วนอีกคนคือน้อง DC ปอนฮับนะครับ น้องน่าจะตุยไปแล้ว น่าจะโดนน้องมาแง้วในตี้พี่พายนั่นแหละยิงไปนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นทีมที่รู้จักกัน <laughs> ส่วนใครที่จะมาดราม่านะคะ บอกไว้เลยว่าพี่ไม่ได้วิ่งทีม8ไล่ยิงคนอื่นนะคะ พี่ปล่อยให้ทีมของหนุ่มๆ DC ที่มาเจอกันเนี่ยให้เขาเล่นไปเลยครับ ส่วนพี่พายก็ยืนอยู่ห่างๆ ไม่ได้ไปรวมตี้ช่วยเขายิงนะครับดูฉากนี้ครับแม่ความเป็นสุภาพบุรุษครับ สาวขอคิวหน่อย ก็ยอมทิ้งปืนให้เลยอ่ะเอ้ย ทำไมหนุ่มๆในแคนฉันมันช่างหล่อทั้งกายและใจขนาดนี้ข้อสุภาพบุรุษเลยอ่ะ สาวๆคนไหนสนใจหนุ่มๆในแคน DC ก็ติดต่อพี่พายมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่พายเป็นแม่ซื้อ
ขอบคุณนะ